โอเค ท่าที่หนึ่งเรียกว่าท่า dumbbell arm swing ท่าเตรียม ยืนตรงในลักษณะเท้าเท้านำเท้าตามสายตามองตรงไปข้างหน้า แขนทั้งสองข้างงอ อยู่ข้างลำตัว ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือแกว่งแขนสลับหน้าหลังต่อเนื่อง ท่าที่สองนะ ชื่อท่า dead fish ท่าเตรียมก็คือให้นอนคว่ำ เหยียดแขนขาแขนขาเหยียดตึง แล้วก็ให้ปลายเท้าทั้งสองข้างสัมผัสพื้น ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือ ยกแขนขวาขาซ้ายยกแขนซ้ายขาขวาสลับกันช้าๆขณะที่ยก แขนและขาให้ขึ้นลงในแนวดิ่ง แล้วก็เน้นเรื่องลำตัวไม่บิดไปบิดมาให้ลำตัวนิ่งเป็นแนวเส้นตรงนะหลังจากปฏิบัติได้คล่องแล้ว ให้เพิ่มความเร็วให้ทำอย่างต่อเนื่อง ในขณะปฏิบัติมือและเท้าจะไม่สัมผัสพื้น ท่าที่สาม ชื่อท่า jump squat ท่าเตรียมก็คือยืนตรงให้เท้าสองข้างแยกออกจากกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ปลายเท้าเปิดออกด้านนอกได้เล็กน้อย ในขณะปฏิบัตินะครับให้หย่อนก้นลงเหมือนกับท่านั่งเก้าอี้แขนทั้งสองข้างห้อยอยู่ข้างลำตัว ในขณะที่ปฏิบัติ ให้กระโดดส่งแรงขึ้นด้านบนพร้อมกับเหวี่ยงแขนขึ้นสลับอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เท้าวางสัมผัสพื้นลักษณะของการวางให้เต็มฝ่าเท้า และทิ้งย่อเพื่อลดแรงกระแทกและทำปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง ท่าที่สี่ก็คือท่า Mountain Climber Twist ท่าเริ่มต้น ให้อยู่ในท่าเตรียมวิดพื้น ท่าเตรียมวิดพื้น ลำตัวตรงนะครับหูไหล่ลำตัวสะโพกและหัวเข่าจนถึงตาตุ่มเนี่ยให้ตรงเป็นแนวเดียวกัน ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือให้วิ่ง เอาเข่าซ้ายไปหาศอกขวาและเข่าขวาไปหาศอกซ้าย เมื่อปฏิบัติจนคล่องแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วอย่างต่อเนื่อง ท่าต่อไปเป็นท่าที่ห้า ก็คือท่าพุทอัพ ท่าเตรียม ก็คือการนอนคว่ำหน้า วางมือทั้งสองข้าง ลงกับพื้นแขนเหยียดตึง ให้ตัวตรงทอดยาวเป็นแนวเดียวกัน ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือ งอศอกยุบตัวลง พร้อมกับเหยียดศอกดันตัวขึ้นทำสลับกันอย่างต่อเนื่อง นะครับขณะปฏิบัติจะเห็นว่า ข้อศอกจะไม่มีการเหยียดตึงเพราะในขณะวิ่งจุดหมุนจะอยู่ที่หัวไหล่ นะโอเค โอเคครับต่อไปครับท่าที่หกก็คือท่า cross crunch ท่าเตรียมก็คือนอนหงายนะครับมือทั้งสองข้างประสานไว้ที่บริเวณท้ายทอยนะครับ ขั้นตอนของการเริ่มปฏิบัติให้ยกขาทั้งสองข้างขึ้นและ หลังพ้นพื้นนะครับดึงศอกและเข่าเข้าหากันสลับซ้ายขวา ทำต่อเนื่อง ท่าที่เจ็ดท่า alternate jump ท่าเตรียมอยู่ในลักษณะของการก้าวย่อ แขนข้อศอกงออยู่ข้างลำตัวสลับกับขา ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือการกระโดดสลับหน้าหลังอย่างต่อเนื่อง ท่าที่แปดเป็นท่ากู๊ดบิดนะท่าเตรียมก็คือนอนหงายชันเข่าขึ้น เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น มือทั้งสองประสานไว้ที่บริเวณหน้าอกนะ ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือ ก่อนที่จะยกสะโพกขึ้นมาเนี่ยให้ม้วนสะโพกนะให้ม้วน สะโพกขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นให้ยกสะโพกขึ้นนะหลังจากนั้นก็ให้หย่อนสะโพกนะแล้วก็ปฏิบัติ ต่อเนื่อง อืม อืม โอเคครับ ท่าที่เก้า ท่าเบอร์พีท่าเตรียมก็คือยืนตรงมือทั้งสองข้าง อยู่ข้างลำตัว ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือย่อตัวลงให้มือสองข้างวางกับพื้นพร้อมกับพุ่งขาทั้งสองข้างไปด้านหลัง ดึงขากลับมาในตำแหน่งเดิมพร้อมกับการยืนตรง หลังจากนั้นให้ทำต่อเนื่อง ครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิต General Circuit Training หนึ่งนะครับหรือที่เรียกว่า จี ซี ที จะสาธิตขั้นตอนของการปฏิบัติแบบต่อเนื่องโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆสำหรับการนำไปปรับใช้กับนักกีฬาก็ขึ้นอยู่กับระดับสภาพของนักกีฬาที่ผู้ฝึกสอนจะต้องไปปรับใช้ให้ได้ตามความเหมาะสม เชิญชมเลยครับ